ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที ระวังพุ่มไม้ สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family. Family first.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Can you handle this?
แตก
First blood.
The outcome was decided before the fight even started.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Sometimes life is difficult.
Double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Triple kill.
Nice assisting.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิฉันไม่ชิน skin นี้อะกะบ่ถือ
I must carry on.
ข้างบชินเอฟเฟกต์
My ancestors in charge now.
Dragon and Slayer
ข้างบชินเอฟเฟกต์กับจิงจอกขาวนี่จิ้งจอกขาววงเทวันนี่ข้างบชิน
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ถอย ถอย
แตก
Been defeated.
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ใส่มันแม่
Onslaught.
ใส่มันผู้ใดเล่น
An ally has been defeated.
นั่น ใส่มันแม่โอ้ยบ่ฮอด
Double kill.
สุดยอด
An ally has been defeated.
โอ้ยกูจะเป็นมันยึง จืดเจ็ดกูเนาะ
You have been defeated.
Family first.
buff ฟ้าเรายังไม่เกิดกำลังไป
ขอบคุณหลายๆจ้าเริ่มเปิดไม่อีหลีหามเงย โลโล test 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 test
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่แรงแล้วเราอยู่โกรค่ะอยู่โกร
Sometimes a fight beats an argument.
อยู่โกรค่ะอยู่โกรผู้ใดเล่นภาคผู้ใดเล่นหน้าคอร์ดมาใหม่บอกฉันก็บ่เคยเห็นเธอเกมที่หนึ่งค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอามันบ่ลาบลาบเอามันบ่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Get away from me!
Nice assist.
สวัสดี1,500ค่ะ
Dominating.
Sometimes life is difficult.
มันเล่งแต่กูได้บักคาตุ้ยนี่บักลาบโดดซับมึงก่อนเดี๋ยวมึงจะเจอเดี๋ยวนั่นบักลาบเขาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกือบนะมึงเกือบเดทสมมติเลยผู้ใดเข้าไปนั่น
Legendary.
เข้าไปนั่น
I don't care for fame,
An
เจ็ด
but right
enemy has been
กูเบิด
now I need it to
บ่ได้จัก
defeated.
feed my family.
โต
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้จักโต
Nice assisting.
ไอ้นี่ คนหนึ่งนี่ผู้ใดนี่ผู้เล่นดีแท้ผู้ใดนี่ริมโนหนึ่งนี่
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ใส่นี่เจ้าจึงบ่ยาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีฮื้อจึงสองวะ
Shut down.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้ย
Enemy double kill.
โดนอะไรอ่ะ โอ
ป้อมเลนก้ลางของเราถูกโจมตี
ยตัว
Legendary. Enemy triple kill. Shut down. Shut down.
เอียง วะ
You have defeated an enemy.
จะเจอกู
Family first.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลายยายเล่นนานยังคะ4 ชั่วโมงแล้วค่ะ4 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวลงแล้ว4 ชั่วโมงแล้วเห็นมากโอ้ยง่วงอ่ะโอ้ยตาจะปิดบักฮาตุย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
I must carry on my ancestors' legacy.
อย่าแต่งแน่คนเห็นอยู่อย่าเพิ่งแต่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ก็บวกอยู่แต่งขยับนั่นขยับนี่
Sometimes.
An enemy has been defeated.
ฮายาเตะ
You have defeated an enemy.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
โคตรบวกอยู่แต่
Your tower has been destroyed.
ง แล้วเหรอ สามจะออกไปหาช่วยกูไปเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a
Sometimes a fight
ตีสามออกไปหา
an
tower.
แมวมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
argument.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยเขาบวกอยู่บึ้มบึ้มบึ้มมึงแตงจ่ออยู่
โจมตี
เล่นลาบ
I don't care for fame, but
Slayer has been defeated.
โจมตี
right now.
เบิ่งที่ แหละ
Dragon has been defeated.
Ultimate.
ผู้ใดบวกผู้ใดบวกนางเอกมาแล้วจิกช่อชิ้นสีสำคัญมาแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
มาที่ละ มึงมาที่ละ
Your team has destroyed a
ระวังพุ่มไม้
ประชุกกูแบบเล็งนี่นี่มึงหูจะบอกสเต็น
tower.
Family first.
Dragon and Slayer have evolved.
มาที่ละบักตุยกูหูจังหวะมึงแล้วมึงมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตื่นมาโลดดิจิตอลมึงมาที่ละกูดิจิตอลอยู่ดิดิจิตอลนุ่นสมวกไปเห็นเลยนะไอ้สลิมหลวกเข้าไป
Sometimes life is difficult.
อยู่ แอ๊ก
Ultimate.
อะป้อมบนนี่ว่าพี่สลิม ราคาตุ๋ยมันหายเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วยโจมตี
วันนี้คุณตดได้หรือยังส่งเหรอคะอุ้ยเลือดดิจิตอลว้าวนี่ดิจิตอล
Dark Slayer
Sometimes a fight
ดิจิตอลโอ้ยมาบอก
Dark
beats an argument.
อีกยัง ไง
Slayer has been defeated.
เฮ็ดจังไดกูอัดตีแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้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 
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
อยู่เป็นล้านมึงโยนดาวกระจาย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ขอบพระคุณค่ะยังไม่เจอจอยเลยเธออุ้ยขอบคุณเอขอบคุณค่ะ100โอ้ย100เจอจอย
An ally has been defeated. Shut down.
ขอโทษด้วย ถอยโจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย
I must carry on my ancestors' legacy.
Holy Dragon has been defeated.
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เบิ่งจิกซอสิ่งสำคัญมาแล้วมา
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Family first.
เจ็ด ว้ายมึงเบิ่งยายฉีกูซะก่อนนั่น อยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในนี่ ไม่มึงเมื่อ
Sometimes life is difficult.
ใส่ขุมตามันจะคำแพงอะไรนะยายฉี นี่
Shut down.
นี่ นี่นี่
An enemy has been defeated.
นี่
Nice assisting.
Double kill.
รถเยสลิม เยสลิมหอกใช่ไหมเยสลิม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กล่องมันปิดกล่อง
I must carry on my ancestors' legacy.
An enemy has been defeated.
ปิดกล่องมึงนี่แหละมันจะเก่งแบบโกโจซัตโตรูมันจะเรียกอีชีเทงไช่
Chi strike!
สิมันเรียกอีชีเทงไช่สิกูจังได มันจะยีด
Can you handle this?
ใส่ขนมสิกูบอก
Chi strike!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เบิงมาทีมเฮาลุยลุยลุยสลิมเฮา ลุยสีดสีดสีด
โจมตี พายาติ
แตก
You have defeated an enemy.
ใส่ต่อนี่แหละกูบ่สนใจหรอก
Ultimate.
ทีมกูมันจึงอยู่แล้วกูมาตอกนี่ต่อเลยนี่เลิศ
Dark Slayer been defeated.
เห็นบ่ล่ะ
Nice assist.
ปากกระบวก ดากะเอา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ยจึง นี่เลิศ เธอใครเดียวอีที่ใช่
An enemy has been
ยู มีมา
Sometimes a fight
defeated.
มีมาซื่อ
beats an argument.
โจมตี
ๆเดียวอีที่เทงไทย
บ้านศัตรูเลย
มีมาซื่อๆ มีมาซื่อ
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ๆ มา ยูมีมาซื่อๆไอ้มึงเหลือดมันก็ดูดีแต่ยูมีมาซื่อๆยูมีมาซื่อๆ
Down. An enemy has been defeated.
เดียวอีที่เทงไทย
An enemy has been defeated.
ยูมีมา จะมาจังใด ก็จะถือแต่ต่อ ไปต่อ ที่มันเลิศ ผู้ใดแค่สกิน